ห่วย ได้หยังละครูบามื้อเนี่ย
ผัดดักแด้เหรอ
ผัดดักแด้
เออ
แบบเค่งๆเลยบ่
เออ
อันนี้ใส่หยังลงไปแล้ว
ใส่เครื่องมันลงไปแล้ว
เครื่องซิก ดักแด้เอาลงเลยบ่
เออ
โอ้ สร้างว่าเด้อครูบา
มันสิไหม้เด้ มันไฟมันแรง
ไฟแรง
มันปรับบ่ได้ มันสูนบ่ได้
อ๋อ
แต่บัดนี้ยังไหม้อยู่
แต่ว่าอันน้ำมันนี่ออกจากดักแด้แม่นบ่
แม่น
อ่ะ ใส่ลงไป
ออกมานี่
ดักแด้นี่ประมาณครึ่งโลได้บ่
ประมาณนี้
ครึ่งโลเนาะ แต่ว่าส่ำกันบ่กับอันโตดักแด้อยู่ที่ผัดอยู่น่ะ
ส่ำเส้นมันน่ะ
บ่แม่น ส่ำกันนี่หมายถึงพอดีคำบ่หั่นนะ
กันนั่นล่ะเส้นมัน
บ่
พอดักแด้
เอา ถ้าดักแด้สุกจักหน่อยเนาะ
แม่น
สุกเรียบร้อยบ่ครูบา
แม่นเรียบร้อย
เอาใส่เครื่องปรุงสูตรพิเศษ
เออ
อันนี้ปรุงมาแล้วมีหยังแหน่ก่ออยู่ในหั่น
มีซอสหอยกับผงชูรสกับน้ำตาล ส่ำนี้ล่ะ
ส่ำนี้บ่
บ่พิเศษปานใด
บอกสูตรไปแล้ว
เออ
แต่ว่าซิกบ่มื้อน่ะ
ซิกแด่อยู่
ให้โซซิกไปจักดอกเบิ่งก่อนนะ
ดิ เดี๋ยวท่านตากล้องดิ
บ่ เดี๋ยวท่านมา ซิกเป็นซิกเลยตัวนั้น
โอ้ หอมเด้อเนาะ
ได้มาแต่ไสก่อนหือ
ได้มาแต่ตลาดบ้านเดื่อ
ตลาดบ้านเดื่อ
แม่น
หนองบัวลำภู
ก็สุกกันดินะซ้ำเนี่ย
เอาใส่เลย กะเพรา กะเพรา ลางมื้อไปเก็บอันกะเพราได้โหระพามาบ่
ใครอยู่บ่ได้ผักอีตู่ ผักคุณตู่ โอ้ หอมด้วย
สุกเรียบร้อยบ่บัดน่ะ
เออ สุกแล้ว
อ่ะ ซิกเนเจอร์ อยู่หม่องเทนี่แหละ
โอ้
โอ้
ผัดดักแด้
กะเพราดักแด้แบบเค็งๆ
กะเพราดักแด้แบบเค็ง
ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ ดูตากล้องอ่ะ โอ้ ส่วนสิได้แสงงามๆ สู่พี่น้องเบิ่ง สอนตากล้องถ่ายว่าซั่นเฮาก็ได้ เป็นหยังคือดม
มันกลิ่นหอม
ข้าวเย็นเอ็นใหญ่ที่เพิ่นว่า
กินแต่ข้าวเย็นเอ็นบ่ใหญ่จักเทื่อเนาะ
<laughs> ว่าซ้ำกันกับดักแด้เนาะ
เออ
เอาลองมึงดูครูบา
ค่อยบ่
เออ บรรยากาศแลงวันอาทิตย์ครับมื้อน่ะ ลองเบิ่งก่อนนะ คือเป็นกีดๆ กันบู๊มื้อน่ะ
ยังว่ามันอยู่ใกล้กัน
บรรยากาศงามบ่ข้างหลัง ฮะ งามบ่
งาม
<laughs> อย่าบอกงวกดูงวกบ่ได้ติ
มันอยู่ตกนะ ตกขอนอยู่เลยบ่ แซ่บแม่นบ่
มีความ
มัน
มัน
มันเผ็ดๆเนาะ
ได้กินไอใบกะเพราความ ลมพัดเย็นซวยซวยอยู่มั้ง
ซุยซุย แซ่บบ่วะ
เบิดหอยวะ
เนาะ แต่ว่าตากล้องบอกว่าเบาๆเบาๆ
ก่อนสิมาได้นั่งท้ายนี่ <laughs> ตากล้องหยิบกินว่ามันเครื่องนึงเนี่ย
ก็รู้
เมื่อคืนนี่เป็นวันเกิดตากล้อง
แม่
Happy Birthday ได้เด้อ <coughs> Happy Birthday ย้อนหลังคือตากล้องนะ ตากล้องนี่ มีหน้าที่ถ่ายทำมีหน้าที่ดังไฟ มีหน้าที่เตรียมของให้
ตำกระเทียม
คือตากล้องนี่ว่ามันสุยางอะนะเดี๋ยวเนี้ย
บ่ได้ยังเฮ็ดกับเขา
เอออย่าเฮ็ดกับเขาวกับร้องเพลง
ไปครับบ่เผ็ดกับเค็ม มาพร้อมกันรถ
อันมัน ย่ำไปนี่มันตึบตึบนี่ ตัดความเค็มได้สบายเลยเนาะ
แม่น
สุดยอดอยู่ครับ มา แนะนำเลยวิธีนี้เนาะ
คนเฮ็ดก็ดีไซน์ได้ดีเด้ คนผัดน่ะแต่ว่าฮู้ว่ามันเค็มนะ
ถามว่าเป็นเปิดเมนูใหม่บ่แม่นเมนูใหม่แน่นอนเพราะว่าเห็นหลายคนเฮ็ดไปแล้ว แต่ว่าสำหรับเฮาอ่ะเที่ยแรก
แม่นข่อยก็เฮ็ดแรก
สำหรับเฮามันเป็นเที่ยแรก ถือว่า
ต้องให้ข่อยให้เครดิตผัดดักแด้อยู่
โอเคอยู่ครับ สุดยอดอยู่
แม่น
ได้คืออันได้วงเวียนใส่ยากแค่นี้ อ่ะสุดท้ายแล้ว ใครอยากเฮ็ดอีหยังแบบเค็งๆลองว่ามาเบิ่งคือเก่าครับ อันนี้ยกมือตากล้อง
เดี๋ยว
ตากล้องเริ่มขมวดกิ้วให้แล้ว
พูดครับ
<laughs> แล้วคำสุดท้ายตรงไรนี่ก็พอแห้งแล้ว สุดยอด
แบบจะบอกว่าเออ
สุดยอดเลยพี่น้องลองเบิ่งครับกะเพราดักแด้